เดี๋ยวเรามาดูข้อแตกต่างระหว่าง Pro โฟร์ เอ็กซ์ กับเจ้า Nissan Navara Double Cab VL กันนะครับผม เริ่มต้นจากด้านหน้าเลยครับผม ในส่วนของกระจังหน้า ตัวนี้ก็จะดู เรียบหรู ดูสง่างามเป็นโครเมียม ส่วนตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ ก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำดูดุเข้มมากๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูข้อแตกต่างระหว่าง Pro โฟร์ เอ็กซ์ กับเจ้า Navara Double Cab VL ตัวนี้นะครับผม เริ่มต้นด้วยกระจังหน้าโครเมียม พร้อมกับโลโก้สีโครเมียมสำหรับเจ้า Pro โฟร์ เอ็กซ์ นี่จะเป็นสีดำพร้อมกับโลโก้ดำแดง จุดที่สองทางนี้เลยครับ ราวหลังคา สำหรับเจ้าตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ จะเป็นสีดำส่วนตัว VL ตัวนี้จะเป็นสีเมทัลลิกบรอนซ์เงินครับผม ที่สำคัญนะครับ ตัวในส่วนของล้อแม็ก จะเป็นขอบ สิบแปด Pro โฟร์ เอ็กซ์ จะเป็นขอบ สิบเจ็ด อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ สังเกตได้ง่ายๆ ก็คือจะเป็นตัวเจ้าสติกเกอร์ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ก็จะเด่นสง่าเลยเขียน Pro โฟร์ เอ็กซ์ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ซี ดับเบิลยู ดี ด้านหลังนะครับเหมือนกันแต่ผมอยากนำเสนอมากๆ ก็คือตัวฝากระโปรง ตัวนี้นะครับมีระบบช่วยผ่อนแรง นะครับ น้ำหนักเบามาก นิ้วเดียวนะครับ นิ้วเดียว นิ้วเดียว ยกขึ้นได้เลยนี่นะครับไม่ได้ผมไม่ได้ออกกำลังกายมานานมากนั้นยังยกได้สบายนะครับ ปิดได้ง่าย เหมาะสำหรับคุณสุภาพสตรี ใช้ได้ดีทีเดียวครับ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง ในส่วนของตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ นี่จะเป็นในส่วนของปรับด้วย manual ใช้มือนั่นเองครับ แต่ในส่วนของระบบความปลอดภัยมีให้ครบครันเช่นเดียวกันครับผม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้านิสสันนาวาร่า คิงแค็บ คาลิเบอร์ ตัว V ของเราที่มาพร้อมกับกระจังหน้าออกแบบใหม่ล่าสุดเลย มาพร้อมกับเรดาร์ตัวนี้นะครับ ไฟ Daytime Running Light นะครับออกแบบใหม่มาพิเศษ นะครับเป็นรูปตัว C อย่างนี้เลยครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกัน ล้อแม็กตัวนี้นะครับเป็นล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ถัดมานะครับผมไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง ที่มาพร้อมกับกล้องมองข้าง บันไดข้างออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับ สามารถรับแรงได้ใช้งานได้จริงนะครับสำหรับตัวนี้สัญลักษณ์คาลิเบอร์ ยกสูง เท่ๆแบบนี้นะครับ พร้อมกับไฟท้ายส่องสว่างที่มีขนาดใหญ่ออกแบบใหม่รูปทรงสวยงามนะครับผมกันชนท้ายตัวนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้ง สี่ จุด แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงเยี่ยมเลยครับผม ตัวนี้นะครับที่เราพูดกันไว้ Around View Monitor นะครับมีกล้องด้านหลัง พร้อมกับตัวล็อกกุญแจ ไฟเบรกดวงที่สามขนาดใหญ่ นี่ครับเสาอากาศใหม่ของเรา จากปกติเนี่ยอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับตอนนี้ย้ายมาไว้ตรงนี้แล้วดูดีมีชาติตระกูลเพิ่มขึ้น สำหรับภายในของเจ้ารถยนต์นิสสันนาวาร่าคันนี้นะครับผมออปชั่นนี่จัดเต็มกันเลยไม่ว่าจะเป็น cruise control นะครับผมเบาะ ปรับไฟฟ้าแปดจุดครับพี่น้องครับผม คือฮาอีกแล้วครับท่านตัวนี้นะครับปกติจะต้องอยู่ในรถเก๋งหรือรถราคาระดับล้านๆนั้นนะครับตัวนี้ก็ปรับเดินหน้า ถอยหลัง เอนไปเดินมานะครับรวมถึงตัวนี้นะครับ พนักพิงสามารถปรับได้ ลดความเมื่อยล้าในขณะขับขี่ได้อย่างสบายเลยที่สำคัญ เป็นตู้กับข้าวอย่างนี้นะครับ นั่งได้สบายเข้าออกกันอย่างสบายเลยพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันนะครับมี cruise control มาสำหรับ รถกระบะที่เป็นเกียร์ธรรมดา แน่นอนจริงๆครับสำหรับนิสสันนาวาร่าคันนี้มาพร้อมกับตัวหน้าจอนะครับขนาดเจ็ดนิ้วนะครับเป็น Nissan Connect เชื่อมต่อกับมือถือได้ทุกรุ่นเลย